เฮ้ย
ขอบคุณจ้า
อ้าวคุณ มาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เออ พอดีฉันรู้สึกว่าร้อนอ่ะก็เลยจะมาหายางรัดผมซะหน่อย
อ้าวร้อนเข้าบ้านกันสิ ไป
ค่ะ เมื่อกี้ฝีมือแกใช่ไหม
ใช่ หนูจะเปิดโปงให้หมดเลย ว่าคุณไม่ได้ท้อง ถ้าแม่ไม่บอกความจริงตอนนี้ มันก็คงไม่เหลือวิธีอื่นแล้วค่ะ
อุ๊ย นิชา ทำไมเรียกแม่ว่าคุณล่ะคะ ถ้าคุณมั่นรู้ เดี๋ยวจะดุเอานะคะ คุณม่อนเขาหลงฉันหัวปักหัวปั๊มขนาดเนี้ย คิดว่าเขาจะเชื่อคำพูดของลูกติดเมียเก่าอย่างแกเหรอ
ที่พ่อหลงเชื่อคุณ เพราะคุณหลอกพ่อว่าท้องต่างหาก
แล้วไง ฉันเป็นเมียเขา ยังไงสมบัติทั้งหมดก็ต้องตกเป็นของฉันกับลูก ลูกแม่
หนูจะทำให้พ่อรู้ให้ได้ว่าคุณไม่ได้ท้อง
โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้อง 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 ปวดท้อง
เกิดอะไรขึ้น
อย่าไปดุนิชาเลยค่ะ นิชาคงไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินมาชนท้องติ่งหรอกค่ะ
นิชา เด็กในท้องเนี่ย เป็นน้องของหนูนะ พ่ออยากให้หนูอะรักน้องเหมือนน้องแท้ๆของตัวเองนะ
โอ๊ย ปวดท้อง ปวดท้อง
ค่ะพ่อ
นิชาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกคุณ นิชา ขอโทษแม่เขาสิ
ขอโทษค่ะ คุณแม่ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก
หมูปิ้งครับ หมูปิ้งไม้ละ10 บาทข้าวเหนียวห่อละ5 บาทครับ
ผู้ชายคนนี้สินะ ที่เป็นแฟนเก่าของเธอ
หมูปิ้งครับ หมูปิ้งไม้ละ10 บาทข้าวเหนียวห่อละ5 บาทครับ
หนูขอเหมาหมดนี่เลยค่ะ
ฮะเหมาหมดเลยเหรอ
ค่ะ
โอเค หนูไปเอารูปนี้มาจากไหนเนี่ย
เอามาจากแม่ใหม่ของหนูค่ะ
อืม หนูคงเป็นลูกเศรษฐีคนนั้นสินะ
น้ารู้ได้ไงอะคะ
พี่ติ่งพี่จะไปไหนอ่ะ พี่อย่าทิ้งผมไปเลยนะ
ทีเราคบกันมาตั้งหลายปี พี่ไม่เห็นว่าทีจะมีอะไรเป็นของตัวเองเลย นอกจากไอ้หมูปิ้งเน่าๆกับบ้านเช่าโทรมๆพี่คงทนอยู่กับคนอย่างทีไม่ได้หรอก
พี่ผมจะทำงานมากกว่านี้ จะขยันหาเงินเพิ่มมากกว่านี้ พี่รอผมได้ไหม พี่รอผมหน่อย
เวลามันไม่เคยรอใคร ก็เหมือนกับใจคนที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
พี่อย่าทิ้งผมไปเลยนะ ผมเข้าใจแล้วพี่ ชีวิตผมเกิดมาจนเอง ผมว่าขอให้พี่มีความสุขกับทางที่พี่เลือกแล้วกันนะ
หนูไปเจอรูปนี้ในกระเป๋าตังค์มาค่ะ หนูว่าแฟนเก่านะ น่าจะมีเยื่อใยอยู่นะคะ
จริงๆด้วยสินะ ตอนนี้พี่ติ่งยังไม่ลืมทีจริงๆด้วย
น้าอยากได้แฟนเก่าน้าคืนไหมคะ
พี่ก็เห็นเขามีชีวิตที่ดีแล้วอ่ะ พี่ไม่อยากดึงเขามาลำบากอีก
ทำไม น้าถึงรักผู้หญิงคนนี้ได้ลงกันนะ
ทำไมหนูพูดแบบนั้นน่ะ เขาเป็นแม่ใหม่ของหนูเลยนะ
แม่ของหนูมีคนเดียวค่ะ
หนูไม่ชอบพี่ติ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีใครชอบคนที่จะมาแทนที่แม่หรอกค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้น เขาบอกว่าเขาท้องกับพ่อของหนู ตั้งแต่ยังไม่เลิกกับน้า เขาบอกว่าเขาท้องเพราะต้องการจับพ่อ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ท้อง น้าว่าผู้หญิงแบบนี้ควรได้ความรักที่ดีเหรอคะ
หนูอยากให้พี่ทำอะไรหนูพูดมาเลยดีกว่า
หนูจะทำให้พ่อและน้าตาสว่างค่ะ
ชะตาของผู้หญิงสองคนนี้จะเป็นยังไง ก็ขึ้นกับกรรไกรในมือหนูแล้วล่ะค่ะ
ฟอล่า ทำอะไรของลูกเนี่ย
อย่าตัดผมฉันนะ เงียบ หนูจะตัดผมใคร พ่อเป็นคนตัดสิน
จะให้พ่อตัดสินอะไร
พ่อต้องบอกหนูมา ว่าใครที่เป็นชู้ของพ่อ
นี่ลูกก็รู้เหรอ
ใช่ค่ะ แล้วหนูก็รู้มานานแล้วด้วย ทีนี้พ่อจะบอกหนูได้หรือยัง ว่าคนซ้าย หรือคนขวา
ซ้ายอ่ะ
อย่าตัดผมฉันนะ อย่านะ อย่า
ติง โอ๊ยติง
โอ๊ย
ติง ฟอล่า ทำไมลูกทำแบบนี้
หนูต่างหากที่ต้องถาม ว่าทำไมพ่อถึงทำแบบนี้กับแม่
แล้วหนูรู้เรื่องได้ยังไง ใครเป็นคนบอก
ไม่มีใครบอกหรอกค่ะ หนูรู้ด้วยตัวเอง ผมใครเนี่ย พ่อก็ไม่ใช่ แม่ก็ไม่ใช่สีนี้ แล้วจะเป็นผมใครอะ หรือว่าพ่อพาผู้หญิงขึ้นบ้าน เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงข้าวติ่ง
ไม่เป็นไร พี่เต็มใจ
งั้นเดี๋ยวติ่งกลับบ้านก่อนนะคะ
จ้ะ กลับบ้านดีนะจ๊ะ
น้าติ่งเหรอ
อ้าว ฟอล่า
สวัสดีค่ะน้าติ่ง
เป็นยังไงบ้างจ๊ะเนี่ย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เดี๋ยวให้น้าเลี้ยงไอติมเอาไหม
เอาค่ะ
ไปจ้ะ ไปเลือกไอติมกัน ฟอล่า เอาไหนดี
ต้องเป็นน้าติ่งแน่ๆ เอาอันนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ
จะทำยังไงให้พ่อเลิกยุ่งกับน้าติ่งดีเนี่ย มาบิวตี้เหรอ มาทำไมอ่ะ แม่ก็ไม่อยู่นี่ หรือว่า น้าบิวตี้คะ
ฟอล่า
น้าบิวตี้มาทำอะไรเหรอคะ แม่ก็ไม่เห็นอยู่บ้านเลย
อ๋อ พอดีน้าเอาเอกสารมาให้พี่ม่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
ถ้างั้นน้าขอตัวก่อนนะ พอดีน้ามีธุระ
ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
อ๋อ เปล่าจ้ะ น้าไปนะ
โอ้ย เหมือนกันเป๊ะเลย หนูไม่คิดเลย ว่าคนสวยๆอย่างน้าติ่งจะทำแบบนี้
ฟอล่าน้ากับพ่อม่อนเรา
พ่อขอโทษ พ่อกับน้าติ่งจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไป พ่อสัญญา
ก็แหงละค่ะ พ่อไม่ควรยุ่งกับน้าติ่งตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
ไหนไอ้ม่อนมันอยู่ไหน
แม่
ฟอล่าลูก พ่อไปไหนคะ
พ่อทำสวนอยู่ข้างล่างค่ะ ไหนแม่บอกว่าจะกลับอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอคะ
แม่กลับอาทิตย์หน้าไม่ได้หรอกลูก
นี่พ่อกับน้าบิวตี้
ใช่ เพื่อนแม่มันส่งมาให้ดู พ่อไปแอบเช่าบ้านให้นางบิวตี้มันอยู่ แม่จะไปเอาเลือดหัวมันออก
ใจเย็นค่ะแม่ หนูมีวิธี